สวัสดีครับกับผมต้องกาวคริปโตนะผมวันนี้เป็นวันศุกร์เนี่ยผมก็เรื่องของ indicator กลับมาอีกแล้วนะครับผมซึ่งในวันนี้นะผมก็เป็น indicator ที่ดูง่ายแล้วก็เป็นเร็วนะครับผมสำหรับในการเทรดในระยะสั้นหรือจะเป็น day trade ก็ได้นะครับผมก็ก่อนอื่นเลยฝากกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งกันด้วยนะครับผมเราก็มาเริ่มกันเลยดีกว่า ซึ่ง indicator ในวันนี้นะครับผมเราจะใช้ time frame 15 นาทีนะครับผมในการเทรดเท่านั้นนะครับผมคือ indicator ตัวนี้จะแม่นมากเมื่อต่อเมื่ออยู่ใน time frame 15 นาทีนั่นเองนะครับผมซึ่งไอ้เจ้าตัวนี้นะผมจะเรียกว่าเป็น colorful moving average นั่นเองนะครับผมซึ่งจะมี กดนะกดลงมาข้างล่างแล้วก็ขึ้นไปข้างบนนะครับผมนะอันนี้ก็จะเป็น short เป็น long short จะเป็นสีแดง long จะเป็นสีเขียวนะครับผมวิธีการเรียกออกมาใช้นะครับผมก็ง่ายแสนง่ายเลยนะครับผมก็คือเพียงแค่กด indicator ตรงนี้นะผมแล้วพิมพ์คำว่า colorful นะครับผม moving average เนี่ยเราก็จะเห็นแล้วนะผมว่า ตรงนี้เอาง่ายๆเลยจิ้มเข้าไปนะครับผม แล้วทีนี้มันก็จะมีหน้าตาแบบนี้ ให้เรากดเจ้าตัวแก้ไขกันก่อนนะครับผม ตรงนี้เราจะเปลี่ยนเป็น เจ้าตัวสามเหลี่ยมแล้วกัน เพื่อจะได้ดูง่ายขึ้นนะครับผมอย่างlocal minimum นะครับผมเราก็ triangle up นะครับผมแล้วก็ triangle down ตรง local maximum นั่นเองนะครับผมซึ่งตรงนี้ก็จะทำให้เราดูง่ายขึ้นนะครับผมแล้วเรามาที่ input เราเลือก factor ตรงนี้นะผมให้เป็น 0.5 ซึ่งปกติแล้วเนี่ย 0.7 เนี่ยมันเกี่ยวกับเรื่องของหุ้นนั่นเองนะผมแต่ว่า 0.5 เนี่ยคริปโตเนี่ยมันจะค่อนข้างเร็วกว่านั่นเอง แล้วตรงนี้เราเปลี่ยนเป็น 39 นั่นเองเนี่ยผม 39 นี่ก็คือ moving average 39 มันจะย้อนหลังไปไกลอยู่พอสมควรนะครับผม เอา table ออกตรงนี้นะครับผมแล้วกดโอเคปุ๊บเราก็จะได้หน้าตาแบบนี้นะครับผม ซึ่งปกติแล้วเนี่ย สัญลักษณ์ของ เจ้าตัวของ short long ตรงนี้นะครับผมเราก็จะเห็นว่าอ้าวนี่แหละ มันก็จะมีจุดตรงนี้นะผมกดง่ายๆเลยนะผมก็คือว่าเมื่อมาขึ้นแดงปุ๊บใช่ไหมแล้วเราก็ทำการ short อะไรแบบนี้นะครับผม แต่ทีนี้เรื่องของ false signal เราก็ยังจะต้องกรองอยู่ดีนะครับผมเพราะว่า indicator หลาย ๆ ตัวเนี่ยมันจะมี false signal อยู่ดังนั้นนะผมเราก็เรียก indicator อีกตัวหนึ่งนะผมที่ชื่อว่า super trend นะครับผมแต่ว่า super trend ตัวนี้นะครับผมจะใช้ any indicator นะครับผมโอเคเรียบร้อยโอเค เราได้หน้าตาแบบนี้มานะผมคือ super trend ตรงนี้นะผมก็จะเป็น RSI ด้วยนั่นเอง ซึ่ง RSI ตรงนี้นะผมเราก็จะรู้ว่ามันเป็นoverbought หรือว่า oversold นั่นเอง แต่ว่าเราจะต้องปรับอีกเล็กน้อยนะครับผม ปรับเล็กน้อย ปรับตรงจุด input นะครับผม จาก 10 เนี่ยให้เป็น 20 นั่นเองนะครับผม แล้วก็กดโอเค เราก็จะได้หน้าตาแบบนี้มานะครับผมสำหรับใครที่เทรดไม่เป็น เทรดไม่เก่ง หรือ ไม่มั่นใจในตลาดเชิญทางนี้เลยนะครับผมกับ Bitget มีเทรดเดอร์ฝีมือดีให้คุณได้เลือกใช้งานกันได้เลยนะครับผมโดยที่เราเนี่ยไม่เสียเงินจ้างเขาเลยเขาแค่เทรดธรรมดาเราก็ลอกเข้ามาเท่านั้นเองสมัครได้ใต้ description นี้นะครับผมกฎข้อแรกของเรานะครับผมก็คือว่าถ้าเกิดว่าเราเจอสีเขียวตรงนี้นะครับผม นั่นแปลว่า เราเนี่ยให้ดูนะครับผมว่าตัวต่อไปเนี่ยจะเขียวด้วยหรือเปล่าและ ที่สำคัญเลย super trend จะต้องเป็นเขียว เจ้าตัวนี้เกิดขึ้นมาตรง super trend ที่มันเป็นสีแดงดังนั้นเราไม่ยุ่งนะครับผม เอาล่ะเราเจอสัญญาณแล้วนะครับผม สัญญาณของการ long นั่นเองนะครับผมจะอยู่ที่เจ้าตัวนี้นั่นเองนะครับผมคู่นี้ถ้าเกิดว่ามันกลับมาปิดเขียวนี่ก็แปลว่าเจ้าตัวนี้สามารถกด long เข้าไปได้นั่นเองนะครับผมแล้ว super trend ตรงนี้จะต้องเป็นสีเขียวด้วยดังนั้นแล้วนะครับผม เราก็จะทำการ long นั่นเองนะครับผม long โดยการที่ว่าเราพอเมื่อปิดเส้นนี้ปุ๊บใช่ไหมเราก็ทำการ ใช้ low เดิมนะครับผมตรงนี้ นะทำการ stop loss ตรงนี้นะครับผมแล้วก็ขึ้นไป RR 1.5 นั่นเองนะครับผมแล้วเรามาดูกันว่า ไอ้เจ้าตัวนี้เราจะได้กินหรือเปล่านะครับผม เราก็กด โอเคเรียบร้อยนะครับผม นี่ไม้นี้เราก็กินได้อย่าง สบายๆนั่นเองนะครับผมด้วย ratio RR 1.5 นั่นเองนะครับผม โอเค เราก็เจอ long สัญลักษณ์ long อีกแล้วนะครับผมแล้วเจ้าแท่งเทียนตัวนี้ก็ปิดเป็นตัวสีเขียวด้วยเช่นกันนะครับผมก็คือเราก็จะทำการ long ตรงนี้นั่นเอง แล้วใช้ stop loss นะผมอยู่ที่ low เก่านั่นเองนะครับผมและขึ้นไป RR 1.5 อีกเช่นกันนะครับผมโอเคแล้วเรามาดูกัน โอเคเรียบร้อยนะครับผม คือตรงนี้เราก็ได้กินแล้วนะครับผม 1.5 นั่นเอง โอเคเดี๋ยวเราไปดู short กันบ้างนะครับกฎของฝั่ง short นะครับผมก็ง่ายมากเลยนะครับผมก็เพียงแค่เจอเจ้าตัวสีแดงตรงนี้นะครับผมแล้วปิดเรียบร้อยปุ๊บแล้วไอ้เจ้าตัวของ super trend ข้างล่างนะครับผมที่เป็น RSI ยังเป็นสีแดงอยู่อันนี้เราก็สามารถเปิด short ได้นะครับผมนี่เราก็แท่งเทียนปิดตรงนี้ใช่ไหม เราก็ลงไปเลยนะครับผมใช้ low เดิมนะครับเป็นตัว stop loss แล้วก็ RR อยู่ที่ 1.5 ดูซิว่าเราจะได้กินไม้นี้หรือไม่นะครับผม เรียบร้อยนะครับผม เสร็จแล้วนี่เราก็จะได้ RR 1.5 เรียบร้อยนะครับผม เดี๋ยวเรามาดูตัวต่อไปดีกว่านะครับผม เราเจอแล้วนะครับผม สัญญาณอีกตัวหนึ่งนะครับผมคือเจ้าตัวนี้นั่นเอง แล้ว Super Trend ยังอยู่ด้านสีแดงนะครับผม นั่นแปลว่าเราสามารถ short ได้นั่นเองนะครับผม แท่งเทียนนี้จบตรงนี้เราก็เท่ากับว่าเราเอา low เก่าตรงนี้มานะครับผมแล้วก็ short RR 1.5 เหมือนเดิมนะครับผมเข้ามาลากตรงนี้โอเค เรียบร้อยแล้วเรามาดูกันนะครับผมว่าจะได้กินหรือเปล่าสำหรับไม้นี้นะครับผม วิ่งไปปึ๊บเรียบร้อยนะครับผม อีกไม้หนึ่งตรงนี้เราก็ได้รับ RR 1.5 แล้วนะครับผม จะสังเกตได้ว่านะครับผมว่าเจ้าตัวนี้เนี่ยกดมันง่ายๆเลยนะครับผม ถ้าเกิดว่าเกิดด้านบนด้านบนสีเขียว ด้านล่างสีเขียว เรากด long ใช้ low เก่าในการทำ stop loss แล้วก็ทำ RR 1.5 นะครับผม ส่วนถ้าเกิดว่าเป็นฝั่ง short ไอ้เจ้าตัวนี้เป็นสีแดงข้างล่างเป็นสีแดงด้วย แล้วทีนี้เราก็สามารถ short ได้ โอเค ถ้าเกิดว่าเราเนี่ยเจอในเรื่องของตลาด sideway ล่ะ เราจะทำยังไงนะครับผม อันเนี้ย indicator ทุกตัวในโลกนี้แตกหมดเลยนะครับผม ดังนั้นเราจะเอาตัวอีกตัวหนึ่งมาเสริมนะครับผม นั่นก็คือ Impulse MACD นั่นเอง ซึ่งเจ้าตัวนี้นะครับผมเคยทำคลิปวิดีโอไว้ก่อนหน้าแล้วนะครับผมก็สามารถขึ้นไปดูข้างบนได้นะครับผม อันนี้เดี๋ยวผมจะสรุปคร่าวๆเลยนะครับ เราก็ปรับสไตล์นะครับผมให้เป็นสีน้ำเงินสีฟ้าอะไรก็ว่ากันไปนะครับผม อันนี้ด้านบนเนี่ยเราก็ปรับเป็นสีฟ้าให้หมดเลยเนาะ เสร็จแล้วทีนี้ให้ปรับไปเป็นลายนะครับผม ส่วนเจ้าตัวของ histo เนี่ยตรงนี้นะครับผม เราก็เปลี่ยนเป็นคอลัมน์นะครับผม เปลี่ยนเป็นสีเขียว จะได้แบบดูแตกต่างเล็กน้อยนะครับผม แล้ว เราก็จะเห็นว่า เนี่ยตรงไหนนะครับผม สมมุติว่านะครับผม ถ้าเกิดว่าเราจะกรองสัญญาณนะครับผม เจ้าตัวเนี้ยมันเป็นสีแดงก็จริงนะครับผม ข้างล่างก็เป็นสีแดงด้วย MACD เจ้าตัว Super Trend ก็ยังเป็นสีแดงด้วยนะครับผม แต่ว่าทีเนี้ยเจ้าตัวของImpulse MACD เนี่ยไม่มีโมเมนตัมเลยนะครับผม ก็คือพูดง่ายๆคือมันเป็นราบเรียบอย่างนี้นะครับผม เราก็จะไม่เทรดนั่นเองนะครับผม ก็แสดงว่ามันเป็น sideway เราอาจจะโดนกิน stop loss ง่ายๆก็ได้นะครับผม คืออันเนี้ยมันเป็นตัวกรองว่าเราเนี่ยจะใช้เป็น sideway หรือเปล่านะครับผม ถ้าเกิดว่าเป็น sideway เราก็จะไม่เข้า position นะครับผมนะเห็นไหมอันนี้ถ้าเกิดว่ามันขึ้นมาใช่ไหมตรงนี้ มันขึ้น long ก็จริงนะผม แต่นี่ยังเป็น short อยู่ แล้วไอ้นี่ สีแดงโผล่มาจากไหน แล้วข้างล่าง ไม่มีโมเมนตัมด้วยนะผมดังนั้นแล้วเนี่ยเราก็ไม่เทรดไม้นี้ถูกไหม เราก็กรองสัญญาณจนกระทั่งมันมีโมเมนตัมตรงนี้นั่นเองนะครับผม นี่พอมันมีโมเมนตัมตรงนี้แสดงว่าสัญญาณนี้กับสัญญาณนี้ใช้งานได้นะครับผมเราก็จะทำการ short นั่นเองนะครับผมโอเคสรุปเลยง่ายๆเลยนะครับผมก็คือว่าสำหรับเจ้าตัวนี้ถ้าเกิดว่าสัญญาณข้างบนเป็นเกิดสีเขียวสัญญาณด้านล่างสีเขียวอยู่แล้วและข้างล่างมีโมเมนตัมใน Impulse MACD เนี่ย ก็จะทำการเข้าไม้นั่นเองนะครับผม นะ โอเคนะแต่ถ้าเกิดว่ามันไม่มีโมเมนตัมนะครับผมอย่างเช่นช่วงนี้ ช่วงนี้ เราก็จะไม่เข้าเทรดนั่นเองนะครับผมส่วนถ้าเกิดว่าเราจะ short ใช่ไหม สีแดง ถ้าเกิดสีแดงตรงนี้แล้วข้างล่างสีแดงมีโมเมนตัมตรงนี้เราก็เข้าเทรดนะครับผมก็แค่นั้นเองง่ายๆนะครับผมนี่เราก็สรุปประมาณนี้นะครับใครที่สงสัยยังไงนะผมก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาคุยกันได้นะครับผมคือเจ้าตัวเนี้ยมันเป็นตัวที่ค่อนข้างที่จะดีมากนะครับผมสัญญาณช้าหน่อยแต่ค่อนข้างที่จะชัวร์มากๆเลยนะครับผมนะก็ ทำการ backtest กันดูด้วยแล้วกันนะครับผมซึ่ง Bitcoin ในระยะ 15 นาทีเนี่ยมันจะค่อนข้างเหวี่ยงแล้วก็มีfalse signal ค่อนข้างที่จะเยอะอยู่พอสมควรนะครับผมไม่ว่าตัวไหนfalse signal ก็จะเยอะมากเลยนะครับผมสำหรับเจ้าตัวคริปโตดังนั้นแล้วเนี่ยนะผมก็มี stop loss ไว้ด้วยนะครับแล้วก็เผื่อไม้เก็บไม้ไว้ด้วยนะครับโอเคแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะผมอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งนะครับผมแล้วก็ใครที่คันไม้คันมือนะผมก็สามารถเอากลยุทธ์เนี้ยไปเทรดใน Bitget ก็ได้นะผมหรือใครที่กลัวตลาดนะผมก็ไป Copy Trade ได้นะครับผมโอเคแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าผมสวัสดีครับบ๊ายบายแล้วเจอกันครับผมรักทุกคนนะครับจุ๊บๆ